ณัฐ ศรีอินทร์สุทธิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตหกจังหวัดนนทบุรีพรรคเพื่อไทยนะครับก่อนอื่นต้องขอบพระคุณท่านประธานนะครับที่ให้โอกาสมาอภิปรายในญัตตินะครับให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาศึกษาปัญหาราคาพืชผลทางการเกษตรตกต่ำ ท่านประธานครับเป็นที่ทราบดีทั่วกันนะครับว่าสินค้าเกษตรนะครับเป็นสินค้าที่มีความผันผวนนะครับทั้งคุณภาพและราคา ก็เนื่องจากว่าสินค้าเกษตรเนี่ยเป็นสินค้าที่มีชีวิตมีความชื้นนะครับถ้าเกิดว่าเราบริหารจัดการไม่ดีนะครับโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรสินค้านั้นก็จะเสื่อมคุณภาพนะครับและถ้าเสื่อมคุณภาพไปแล้วเนี่ยที่จะตามมานั่นก็คือราคานะครับที่จะเสื่อมตามไปด้วย แต่ถ้าเกิด พี่น้องเกษตรกรเก็บเกี่ยวแล้วไม่ขายก็ไม่ได้นะครับก็จะต้องขายออกไปเพื่อที่จะ ได้รับเงินตรากลับมานะครับเพื่อที่จะใช้จ่ายในครัวเรือนต่อไปนะครับสินค้าเกษตรเลยจะต้องมีการดูแลที่ ชัดเจนนะครับ ในการที่ชาวนานะครับจะทำข้าวหรือว่าพี่น้องเกษตรกรกลุ่มอื่นจะทำอะไรก็แล้วแต่จะต้องมีความรู้ในเรื่องนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องเสถียรภาพของราคานะครับมีปัจจัยมากมายนะครับในการที่พี่น้องเกษตรกรจะได้มาซึ่งราคาตามอุดมคติปัจจัยที่ว่านี้ พี่น้องเกษตรกร หลายๆอย่าง เกินศักยภาพที่จะควบคุมได้นะครับพูดง่ายๆว่าเป็นปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้มีหลายอย่างด้วยกันนะครับอย่างแรกเลยก็คือ ความต้องการของตลาดปลูกลงไปแล้วเพาะลงไปแล้วก็ไม่รู้ว่า ตลาดจะต้องการเท่าใดนะครับในส่วนที่สองคือปริมาณผลผลิตของเราเองเราลงมือหว่านไปลงมือทำไปก็ไม่รู้ว่าจะได้สักเท่าไหร่นะครับและที่สำคัญคุณภาพก็เช่นเดียวกันจะเป็นไปตามที่ตลาดต้องการหรือเปล่า ปัจจัยอีกตัวหนึ่งที่พี่น้องเกษตรกร เกินที่จะควบคุมนั่นคือดินฟ้าอากาศตรงนี้ถือว่าเป็นปัจจัยหลักนะครับที่ ทำลงไปแล้วปัจจัยตรงนี้จะเอื้อหรือไม่เอื้อนะครับอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดนะครับคือ คู่แข่งต่างชาตินะครับโดยเฉพาะข้าวและที่สำคัญคู่แข่งของเราก็คือเวียดนามนะครับเวียดนามเนี่ยเขามีการบริหารจัดการข้าวเนี่ยไม่เหมือนของเรานะครับเขาจะมีหน่วยงานหน่วยงานหนึ่งชื่อว่า เวียดนาม Food Association นะครับหรือว่า วี เอฟ เอ นะครับหน่วยงานหน่วยนี้จะเป็นตัวกำหนดราคาส่งออกขั้นต่ำนะครับแล้วก็จะเป็นรายเดียวเลยที่จะไปเทรดราคาในตลาดนะครับเพื่อกันผู้ส่งออกของเขาเองเนี่ย ไปแย่งราคาไปขายราคาถูกๆแต่เมื่อได้ราคาออกมาแล้วก็จะนำมาแบ่งให้กับผู้ส่งออกของตัวเองนะครับในการที่จะ บริหารจัดการในการที่จะซื้อข้าวชาวนาต่อไปนะครับนั้นเป็นรูปแบบของเขานะครับแต่รูปแบบแบบนั้นก็ไม่ใช่อุดมคติของคนไทยอย่างพวกเรานะครับ ในเมื่อของเราไม่ได้เป็นแบบนั้นพี่น้องเกษตรกรนะครับคือคนในชาติของพวกเราเราก็ต้องมีวิธีการบริหารจัดการเพื่อดูแลคนส่วนใหญ่กลุ่มนี้ให้ดีนะครับถ้าเรามามองโครงสร้างนะครับของประชาชนคนชาติไทยนะครับพี่น้องเกษตรกร ที่ทำนาอย่างน้อยๆ ร่วมสี่ล้านครัวเรือนนะครับแต่ถ้าเรา จะควบรวมทั้งหมดพี่น้องเกษตรกรในประเทศไทยเนี่ยผมว่าเกินครึ่งหนึ่งของประชากรของประเทศไทยนะครับเรามองง่ายๆให้มองดูรูปพีระมิดนะครับทรงสามเหลี่ยมนะครับฐานล่างเนี่ยจะเป็นพี่น้องเกษตรกรทั้งหมดไล่เรียงขึ้นไปก็จะเป็นอุตสาหกรรมต่อเนื่องจากการเกษตรและก็อุตสาหกรรมหนักอะไรก็ไล่เรียงขึ้นไปตามลำดับนะครับเพราะฉะนั้นโครงสร้างของประชากรกลุ่มนี้นะครับเป็นโครงสร้างที่มากมายที่สุดเราในฐานะที่เป็นองค์กรภาครัฐหรือว่ามีอำนาจหน้าที่ที่จะดูแลตรงนี้เราต้องดูแลพี่น้องเกษตรกรกลุ่มนี้ให้ดีที่สุดเพราะว่ากลุ่มนี้เองถ้าเขาแข็งแรงเนี่ยเขาจะมีศักยภาพในการซื้อ ในทางเศรษฐศาสตร์นะครับกลุ่มนี้ถ้ามีการกำลังซื้อมากมายแล้วเนี่ยการจับจ่ายใช้สอยนะครับก็จะเป็นระบบเป็นสเต็ปนะครับสุดท้ายก็คืนเป็นภาษีกลับสู่ระบบ ไปในที่สุดนะครับ พี่น้องเกษตรกร ในเรื่องของการค้าขายนะครับถ้าเราบอกว่าความสำคัญอยู่ที่อุปสงค์หรืออุปทานนะครับอุปสงค์ก็คือความต้องการอุปทานก็คือศักยภาพในการผลิตและบริการสินค้านะครับถ้าอุปสงค์สูงราคาเป็นบวกแน่นอนถ้าอุปสงค์ต่ำราคาก็จะเป็นลบนะครับ แต่ให้พี่น้องเกษตรกร ดูตามอุปสงค์อุปทานนั้นคงเป็นไปไม่ได้แน่นอน มันเหมือนกับว่าถ้าเราปล่อยเขามันก็เปลี่ยน เหมือนกับว่าปล่อยให้เขาเป็นไปตามยถากรรมนะครับท่านประธาน ตรงนี้ในฐานะที่เราเข้ามาอยู่ในสภาอันทรงเกียรติแห่งนี้เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนคนชาติไทย ตรงไหนเลยที่เราจะดูแลได้เราก็สมควรที่จะดูแลนะครับผมเห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับในการที่จะให้สภาผู้แทนนะครับได้ จัดตั้งคณะกรรมการเพื่อพิจารณาราคาพืชผลเกษตรกรตกต่ำผมเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งนะครับ ในส่วนของการที่จะดูแลราคาพืชผลเกษตรนะครับก็ถ้ามองในภาพกว้างนะครับง่ายๆเลยมีแค่สองระยะแค่นั้นแหละ ในระยะแรกระยะเร่งด่วนหรือระยะเฉพาะหน้าแล้วก็ระยะยาวนะครับพี่น้องเขามีความชำนาญในอาชีพที่เขาจะทำอยู่แล้วแต่ในขณะที่เขาทำไปอย่างที่ผมบอกว่าปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้เนี่ยถ้ามันเกิดเหตุตรงนั้นเราก็ต้องเข้าไปเยียวยาไปดูแลนะครับในระยะต้นถ้าเกิดราคาตกต่ำ ตรงไหนที่เราช่วยเขาได้เราก็ช่วยนะครับ ราคา ที่สูงไม่ใช่เป็นปัจจัยไม่ใช่เป็นคำตอบสุดท้ายของพี่น้องเกษตรกรที่จะต้องได้เพราะตรงนี้เองเราจะต้องไปอิงกับตลาดโลกที่เขาเทรดกันอยู่นะครับถ้าเราไปขายแพงคนอื่นเขาขายถูกเราก็ขายไม่ได้ ครับตามศาสตร์ของพระราชาถ้าเราลดต้นทุนนะครับ มันก็เหมือนกับว่า เรามีกำไร ลดรายจ่ายเท่ากับเพิ่มเพิ่มรายได้นะครับในฐานะที่เราเป็นภาครัฐที่เราจะดูแลตรงไหนที่ดูแลได้อย่างที่ผมนำเรียนนะครับในเรื่องของต้นทุนปุ๋ยยานะครับหรือแม้แต่ ค่าใช้จ่ายในการหว่านไถหรือว่าเก็บเกี่ยวตรงนี้ถ้าเราช่วยเหลือเขาได้ก็คือลดรายจ่ายราคาไม่ต้องแพงสูงโด่งนักส่วนต่างตรงนี้ก็ถือว่าเป็นกำไรของพี่น้องเกษตรกรนะครับนี่คือในส่วนของระยะสั้น ในระยะยาวก็เช่นเดียวกันนะครับในฐานะที่เราเป็นองค์กรภาครัฐมีหน่วยงานมีเทคโนโลยีที่จะมาช่วยเหลือพี่น้องชาวนานะครับผมขอพูดถึงในส่วนของเรื่องข้าว เรามีกรมการข้าวนะครับที่จะ ผลิตเมล็ดพันธุ์ต่างๆนะครับเพื่อที่จะให้เป็นไปตามความต้องการของตลาดในระยะยาวที่ผมได้นำเรียนเบื้องต้นก็คือว่า มีการใช้การตลาดนำการผลิตนะครับเรารู้ว่าตลาดโลกต้องการตรงไหนเราก็ทำสินค้าตัวนั้นเพื่อที่จะตอบโจทย์ความต้องการนะครับและพี่น้องเกษตรกรก็จะ ได้ขายสินค้ามีราคานะครับตามที่ตั้งหวังเอาไว้นะครับสินค้าเกษตรเป็นสินค้าที่อ่อนไหวอย่างผมอย่างที่ผมได้นำเรียนนะครับจะทำยังไงก็แล้วแต่นะครับให้คนกลุ่มนี้ได้มี คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ ในส่วนของวันนั้นที่เราได้ประชุมสภานะครับทางสภาพัฒน์ ได้มาชี้แจงตัวเลขต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเลข จี ดี พี หรืออะไรก็แล้วแต่ จี ดี พี นะครับโตขึ้นเพียงใด ไม่ได้หมายความว่าคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนจะดีขึ้น จี ดี พี จะดีสำหรับการลงทุนนะครับหรือว่านักลงทุนต่างๆแต่สำหรับนักลงแรงพี่น้องเกษตรกรแล้วความสุขในครอบครัวมีเงินจับจ่ายใช้สอยมีเงินส่งลูกเรียนตรงนี้ถือว่าเป็นตัวชี้วัดที่ดีที่สุดสำหรับประเทศเกษตรกรอย่างประเทศไทยนะครับก็ พี่น้องประชาชนนะครับคือหัวใจหลักนะครับและก็เราอยู่ ในภาครัฐจะต้องสนับสนุนนะครับให้เต็มที่นะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับที่จะ เป็นการบั่นทอนในเรื่องของราคา ก็คือนโยบายนะครับไม่ว่าจะเป็นนโยบายจากภาครัฐบางทีเรามองดูว่าตรงนี้น่าจะดี แต่เหรียญมีสองด้านเสมอนะครับบางทีก็อาจจะดีบางทีก็อาจจะไม่ดีนะครับ นโยบายบางตัวระยะเวลาตรงนี้ทำแล้วส่งผลดี แต่ถ้าอีกระยะเวลาหนึ่งเวลาเปลี่ยนสถานการณ์เปลี่ยนนโยบายก็ต้องปรับเปลี่ยนตามนะครับเหมือนกับโครงการนะครับซึ่งเมื่อ สองสาม วัน สัปดาห์นี้นะครับเราคงน่าจะได้เห็นข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์นะครับในเรื่องของวันนั้นท่านขออนุญาตต้องเอ่ยนามท่านสสสมคิดได้พูดไว้นิดนึงนะครับเกี่ยวกับเรื่อง การซื้อขายข้าวข้ามเขต ที่บอกว่าจะห้ามแต่ว่าเขาไม่ได้ห้ามซื้อขายข้าวข้าวข้ามเขตแต่เป็นการ มีใบกำกับ ขนย้ายสินค้าจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งนะครับเมื่อวานทราบที่กระทรวงพาณิชย์มีการพูดคุยหารือสามฝ่ายนะครับเดี๋ยวนี้ชาวนาไม่ได้ใช้กำลังเหมือนที่ผ่านมาแล้วมีการเข้าไปเจรจานะครับนายกสมาคมชาวนาเกษตรกรไทยนะครับคุณ ปราโมทเจริญศิลป์นะครับแล้วก็ นายกสมาคมโรงสีข้าวไทยขออภัยต้องเอ่ยนามนะครับคุณเกรียงศักดิ์ตาปนานนท์นะครับแล้วก็ท่านรัฐมนตรีช่วยชุติมานะครับแล้วก็ทีมงานหลายๆฝ่าย มาพูดคุยกันเรื่องผลได้ผลเสียในการที่จะ ห้าม ซื้อข้าวหรือว่าขนข้าวข้ามเขตนะครับ ผลดีผลเสียก็คือว่าถ้าเกิดมีผู้ซื้อมากหน้านะครับหลายคน การเทรดการซื้อราคาก็จะมีการแข่งขันกันนะครับก็จะทำให้พี่น้องเกษตรกร มีโอกาสได้ในราคาที่สูงขึ้นนะครับแต่ทางรัฐบาลนะครับที่มองตรงมุมนี้ มองว่ากลัวจะ มีการปลอมปนเพราะว่าข้าวทางภาคอีสานเป็นข้าวหอมมะลิอาจจะมาปลอมปนกับข้าวอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นมีคุณสมบัติใกล้เคียงนะครับนั่นก็คือกขเจ็ดเก้านะครับก็แต่ตรงนั้นเองเป็นการมองเพียงด้านเดียวแต่สุดท้ายผลสรุปก็ออกมาดีนะครับก็ ระงับยับยั้งการที่จะห้ามขนย้ายข้าวข้ามเขตนะครับตรงนี้เองถือว่าเป็นมาตรการของรัฐแต่ว่าในเรื่องของการข้ามเขตก็ยังมีคงไว้ตามเขตพื้นที่ชายแดนรอยต่อนะครับก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่บอกว่าเทคโนโลยีในเรื่องของการทำข้าวนะครับข้าวกขเจ็ดเก้าเนี่ยมีคุณสมบัติดีมากนะครับเป็นความต้องการของตลาดแต่ว่า อาจจะมีการแบรนด์ไม่ให้ทำแต่ตรงนี้ก็ขอให้ทางภาครัฐนะครับได้พิจารณาด้วยถ่องแท้เพราะเหรียญมีสองด้านเสมอ คุณสมบัติดีราคาดีนะครับแต่ว่า อาจจะถูกแบนนะครับก็ฝากท่านประธานด้วยขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ